สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงคลอง12นะครับก็เป็นแปลงคลอง12หนองเสืออยู่ใกล้ๆกับวัดศูนย์นะครับอยู่ใกล้ๆกับตลาดบัวหลวงวันนี้นะครับจะพามาดูพื้นที่ขนาด200ตารางวา มี100ตารางวากับ200ตารางวานะครับมี1งานกับ2งานใครที่ชอบแปลงใหญ่หน่อยก็เป็น2งานครึ่งไร่สวยๆเลยนะครับนี่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับถมไว้เสร็จหมดแล้วถมเสมอถนนด้านหน้าเลยนี่นะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยนะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านสร้างโกดังสร้างอะไรก็ได้ที่อยากจะสร้างนะครับแล้วก็ถมดินไว้แล้วแล้วดินที่ถมนี่นะครับเป็นดินดำนะครับนี่สังเกตดูดีๆดินดำตัวนี้ไว้สำหรับเพาะปลูกได้ นี่นะครับไว้สำหรับเพาะปลูกได้นะครับใครที่จะไม่เหมือนดินทั่วไปนะครับดินทั่วไปก็จะเป็นดินดานซึ่ง ไว้สำหรับปลูกบ้านสร้างบ้านได้ครับแน่นดีแต่ว่าดินที่เนี่ยจะเป็นดินดำซึ่งเหมาะสำหรับเพาะปลูกนะครับปลูกต้นไม้ใครที่ชอบนะครับมาดูได้คลอง12นี่นะครับ แล้วก็ผมพามาดูนะครับนี่ในคือหน้าแปลง ครับถนนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนความกว้างอยู่ที่เกือบ10 เมตรได้เลยนะครับถนนใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ก็เป็นแปลงที่อยู่ ติดถนนทุกแปลงนะครับที่นี่นะครับนี่ผมพามาดูฮะตอนนี้ถนนนะครับนี่คือถนนด้านหน้าที่เราปรับเคลียร์ไว้แล้วให้ดูกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ด้านนี้นะครับ นี่คือแปลงที่ดินนะครับ ที่เราบอกว่าใช้ดินดำถมเนี่ยนี่ดินแบบนี้ใครที่ชอบเพาะปลูกต้นไม้นะครับมาเลยครับนี่นะครับข้างบ้านเราก็มีปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้แล้วนะครับตรงนี้ ปลูกกล้วยไว้แล้วก็กำลังโตแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพื้นที่ขนาดครึ่งไร่ถมเต็มพื้นที่ใหญ่โตมากๆครับใครที่อยากจะสร้างบ้าน หรือทำธุรกิจนะครับที่นี่สามารถทำได้เพราะว่าถนนนี้กว้างมากๆนี่ผมพาไปดูถนนนะครับนี่คือถนนด้านหน้านะครับก็เป็นถนนสมัยก่อนเป็นลาดยางนะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ใช้งานนานก็อาจจะมีผุพังไปบ้างนะครับนี่นะครับอยู่ตรงข้ามก็ใกล้ๆนะครับก็จะตรงนี้นะครับที่เราเห็นด้านหน้า ปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับวัดศูนย์นะครับเป็นวัดศูนย์เป็นวัดใหญ่นะครับ ก็เลยจากวัดไปประมาณสัก100 เมตรก็จะเป็นตลาดบิ๊กซี CJ นะครับตลาดสดนะครับมีแล้วก็เป็นเส้นทางหลักที่จะไปถึงตลาดหนองเสือได้แบบสบายๆเลยนะครับตรงนี้ครับ นี่นะครับถนนเดิมก็เป็นลาดยางนะครับ นี่นะครับความกว้างใหญ่ๆแบบนี้เลยของถนนนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินขนาดสัก100 วา200 ตารางวา ครับสดได้ผ่อนได้มาที่นี่เลยครับนี่พามาดูใกล้ๆเลย นี่นะครับก็นี่ก็จะเป็นอีกแปลงนี่นะครับก็เป็นถนนหลักที่เข้ามานะครับ จากถนนหลักนะครับเข้ามาประมาณสัก400 เมตรนะครับเห็นไหมครับ จากถนนเส้นคลอง12ถนนเลียบคลองนะครับจาก ถนนเลียบคลองเข้ามาแปลงที่ดินประมาณ400 เมตรก็มีไฟฟ้าประปาครบเรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นี่นะครับคลอง12ตอนนี้กำลังคึกคักเลยนะครับกำลังพัฒนาเจริญเร็วครับนี่ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับนี่เป็นแปลงขนาด100 ตารางวา ถมดินมาแล้วนะครับนี่ขนาด100 วาใครที่มองหาที่ดิน100 วาเงินผ่อนนะครับสามารถผ่อนได้ให้มาดูที่นี่เลยนะครับนี่นะครับ นี่เลยครับก็วันนี้นะครับใครสนใจนะครับที่ดินขนาด100 ตารางวา200 ตารางวานะครับเงินสดได้เงินผ่อนได้รีบโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับ0881451155ครับมีแค่3แปลงเท่านั้นนะครับ3แปลงสุดท้ายใครสนใจนะครับรีบโทรมาเลยนะครับนัดมาดูที่ดินด้วยกันนะครับ